ครับสวัสดีครับ โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับวันนี้ก็ขอต้อนรับเพื่อนสมาชิกนะครับที่ใช้เจ้าตัว Honda ตัว HRV นะครับวันนี้เพื่อนสมาชิกนะครับได้นำรถให้ทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับทำการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงนะครับโดยการติดตั้งเจ้าตัวลำโพงในชุดหน้าชุดหลังนะครับพร้อมกับทำการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวซับที่หลุมยางอะไหล่ ก็เป็นที่ทราบมาดีนะครับในการที่เราจะทำการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับเราก็ต้องเข้าใจโครงสร้างรวมทั้งนะครับเข้าใจในเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ซึ่งมีความสำคัญมากนะครับต่อคุณภาพของเสียง เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปชมนะครับเบื้องหลังและเทคนิคในการออกแบบติดตั้งของทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับติดตั้งแบบไหนนะครับให้ได้คุณภาพเสียงที่เป็นระดับ high-end นะครับเชิญชมทางด้านในเลยนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับขั้นตอนซึ่งมีความสำคัญมากนะครับในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับก็คือขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ก็เป็นที่ทราบมาดีนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับสำหรับรถในบ้านเรานะครับ 80-90% นะครับตำแหน่งในการติดตั้งนะครับจะอยู่ในส่วนตัวประตูนะครับโดยใช้โครงสร้างของเจ้าตัว body รถนะครับเป็นตัวตู้ลำโพงให้เจ้าตัวลำโพง MidRange ทำงานนะครับ เนื่องจากโครงสร้างนะครับซึ่งเป็นโลหะ นะครับเวลาลำโพงทำงานปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีค่าเราเรียกว่าค่า reflection ก็คือการสะท้อน นะครับอย่าลืมนะครับเป้าหมายเราต้องการได้คุณภาพเสียงที่มาจากเจ้าตัวลำโพงนะครับเราไม่ต้องการได้ค่าพวก reflection พวกนี้ เพราะฉะนั้นทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับเราก็ได้นำเทคนิคนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp เข้ามาติดตั้งในระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับเพื่อเป็นการลดค่า reflection หรือการสะท้อน นะครับนี่คือเหตุและผลนะครับที่ทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับ เราถึงพิถีพิถันนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp เพื่อให้ได้คุณภาพเสียงที่ดีที่สุด และดูงาน damp ของทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับเห็นนะครับ ใส่ใจละเอียดทุกขั้นตอน พร้อมกับนำเทคนิคในการสร้างเจ้าตัว enforcement นะครับเพื่อมาทำโครงสร้างเจ้าตัวแผ่น damp ให้มีความแข็งแรงและเพิ่มการยึดเกาะให้ดียิ่งขึ้น สำหรับการสร้างเจ้าตัว enforcement ของทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับเราจะสร้างกับเจ้าตัว body รถ นะครับเราไม่ได้มาสร้างข้างนอกนะครับเพื่อให้การยึดเกาะระหว่าง damp กับตัว body รถมีการยึดเกาะกันได้ดีนะครับและดูการซับเสียงนะครับหลังจากที่เราได้ทำการสร้างเจ้าตัว enforcement เสร็จแล้วนะครับดูครับ นะฮะนิ่งมากๆนะครับไม่มีค่าพวก vibration เลยนะครับและนอกจากนั้นนะครับเรามาดูขั้นตอนที่ 2 ซึ่งมีความสำคัญมากนะครับก็คือขั้นตอนและเทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ก็เป็นที่ทราบวันนี้นะครับในการที่เราทำการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange สำหรับในรถยนต์นะครับแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อนะครับตำแหน่งในการติดตั้งนะครับก็แตกต่างกันไป เพราะฉะนั้นครับทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับเราถึงได้นำเทคนิคในการสร้างเจ้าตัว spacer ขึ้นมาใหม่นะครับเพื่อให้เหมาะสมกับรถ Honda HRV คันนี้โดยเฉพาะ ทำไมเราถึงจะต้องมาทำการสร้างเจ้าตัว spacer นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายคร่าวๆให้ฟังนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวโครงสร้างลำโพงนะครับ เปรียบเทียบกับลำโพงบ้านนะครับเป็นลำโพง2 channel นะครับตำแหน่งเราตั้งอยู่งี้ใช่ไหมครับเวลาเราฟังปุ๊บเรามีการบิดตู้ลำโพงปุ๊บเนี่ยนะครับคุณภาพเสียงก็เปลี่ยนนะครับจะบิดด้านขวาคุณภาพเสียงก็เปลี่ยน ในรถยนต์ก็เช่นกันครับมีปัจจัยหลาย ๆ อย่าง เพราะฉะนั้นทางทีมงาน OverhronSound และชุดครับเราได้นำเทคนิคในการสร้างตัว spacer ขึ้นมาใหม่นะครับเพื่อเป็นการลดค่า incident ค่า incident คืออะไรครับก็คือการตกกระทบนะครับเวลาเราปิดประตูปุ๊บนะครับเวลาลำโพงทำงานปุ๊บเนี่ยมันจะมีการตกกระทบ นะครับจะมีผลเรื่องของความต่างเฟสนะครับเพราะฉะนั้นทางทีมงาน OverhronSound เราก็ได้ทำการแก้ไขโดยสร้างเจ้าตัว spacer ขึ้นมานะครับให้เหมาะสมกับรถแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นนะครับนี่คือเหตุและผลนะครับที่ทางทีมงาน OverhronSound และชุดเราถึงพิถีพิถันในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange พร้อมกับนำเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัว Extra Link เข้ามาติดตั้งในระบบนะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับขั้นตอนและก็เทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะครับอยากจะได้งานติดตั้งที่ได้มาตรฐานนะครับแฝงไปด้วยเทคนิคนะครับก็เชิญได้ที่ OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับ ครับสวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว sub ที่หลุมยางอะไหล่นะครับในรถ Honda HRV คันนี้ครับเรามาดูเทคนิคในการออกแบบติดตั้งทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับ วันนี้นะครับเพื่อนสมาชิกนะครับเจาะจงเลือกใช้ sub นะครับของยี่ห้อ Calibrate นะครับมาทำการติดตั้งซึ่งมีไซส์ขนาด 10 นิ้วนะครับตัว sub นะครับออกแบบดีไซน์มานะครับเป็นตู้เว้นนะครับซึ่งให้เบสได้หนักแน่นและนุ่มนวลนะครับแล้วดูขั้นตอนในการติดตั้งครับติดตั้งอยู่ในช่องหลุมยางอะไหล่ครับยึดแน่นหนาเห็นไหมครับนะครับแล้วพร้อมกับขั้นตอนในการวายสายครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับขั้นตอนนะครับและก็เทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว sub ที่หลุมยางอะไหล่ในรถ Honda HRV คันนี้ครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบพลังเบสกันดูนะครับ ครับ หลังจากที่เราได้เห็นนะครับขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับ ที่ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับเราได้นำเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange รวมทั้งเทคนิคในการไว้สาย และนอกจากนั้นนะครับเราได้เห็นนะครับขั้นตอนในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว sub ที่หลุมยางอะไหล่ พร้อมกับนะครับขั้นตอนในการ setup นะครับเจ้าตัว processor นี้เราได้ทำการติดตั้งเจ้าตัว processor ของทางค่าย Alpine นะครับตัว R600 เพื่อนำสัญญาณจากเจ้าตัว front เข้ามาทำการวิเคราะห์ และประมวลผลสัญญาณเสียงใหม่นะครับพร้อมกับทำการ cut off นะครับการทำงานของลำโพงนะครับแต่ละชุดนะครับให้ความถี่ได้อย่างต่อเนื่อง ครับเพราะฉะนั้นครับก่อนที่เราจะทำการปรับแต่งนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการทดสอบนะครับ โดยการวัดค่า RTA นะครับ โดยการป้อนสัญญาณ pink noise นะครับ แล้วเรามาดูกันครับว่านะครับการที่เราได้ทำการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับถูกหลักการลดค่า incident ปุ๊บเนี่ยการตอบสนองความถี่มีความราบเรียบมากน้อยขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะป้อนสัญญาณ pink noise นะครับแล้วให้เจ้าตัวแอปพลิเคชันทำการวัดค่า RTA นะครับแล้วเรามาดูการตอบสนองความถี่กันดูนะครับ ครับ เราจะสังเกตเห็นไหมครับ การตอบสนองความถี่นะครับมีความราบเรียบนะครับนี่คือขั้นตอนนะครับและเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange รวมทั้งขั้นตอนในการวายสาย นะครับที่ถูกหลักการ นะครับอย่าลืมนะครับในการที่เราจะทำการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับนอกจากที่เรามีอุปกรณ์ที่ดีอยู่แล้วนะครับเราต้องได้รับการติดตั้งที่ดีถูกหลักการเข้าใจโครงสร้างของเจ้าตัว body รถเห็นไหมครับพอเราได้รับการติดตั้งที่ดีปุ๊บนะครับลดค่า incident ปุ๊บเห็นไหมครับการตอบสนองความถี่มีความราบเรียบนะครับในการปรับแต่งค่าพารามิติกนะครับที่เจ้าตัว processor นะครับเราก็เพียงแต่ปรับให้ได้ character ตามที่เพื่อนสมาชิกต้องการครับเห็นไหมครับนี่คือข้อดีนะครับในการออกแบบติดตั้งระบบเสียงที่ถูกหลักการของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะทำการปรับแต่งนะครับค่าพารามิติกตาม character ของเพื่อนสมาชิก นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาทำการทดสอบมิติและวิธีเสียงดูอีกทีนะครับ ครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาทำการทดสอบมิติและวิธีเสียงกันดูครับ ให้สังเกตนะครับการถ่ายทอดรายละเอียดของชิ้นดนตรีครับได้โดดเด่นนะครับได้หลากหลายชิ้นดนตรีนะครับฟังนะครับมีความหลากหลายนะครับเสียงคนร้องโปร่งใสกังวานนะครับฟังเสียงคนร้องชัดๆนะครับได้ sound stage นะครับอยู่บน dashboard นะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบมิติและวิธีเสียงกันดูนะครับ
Maybe I annoy you with my choices. Well, you annoy me sometimes too with your voice. But that ain't enough for me to move out and move on. I'm just gonna love you like the woman I love. We don't have to hurry, but you can take as long.
ครับหลังจากที่เราได้ทำการทดสอบฟังนะครับ การถ่ายทอดรายละเอียดของชิ้นดนตรีนะครับได้โดดเด่นนะครับการฟังนะครับรู้สึกเป็นการผ่อนคลายนะครับฟังได้หลากหลายสไตล์นะครับนี่คือขั้นตอนนะครับและก็เทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงของทางทีมงาน OverhronSound และช่วยครับในรถ Honda HRV คันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะครับที่ใช้เจ้าตัว Honda HRV นะครับอยากจะได้นะครับคุณภาพเสียงที่เป็นระดับ High End เหมือนกับรถ Honda HRV คันนี้ครับก็เชิญได้ที่ OverhronSound ราชพฤกษ์ครับแล้วเพื่อนๆสมาชิกนะครับจะได้เห็นขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการติดตั้งซึ่งมีเหตุและมีผลนะครับในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงในรถยนต์นะครับสำหรับโปรเจกต์นะครับในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงในรถ Honda HRV คันนี้นะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ข้างหน้าถ้าเรามีโปรเจกต์อะไรใหม่นะครับ เราจะมานำเสนอให้เพื่อนสมาชิกได้ชมในคลิปต่อไปนะครับ จาก OverhronSound ราชพฤกษ์ครับก็ขอให้มีความสุขกับการฟังเพลงนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ